อ่าโอเคนะคะ เดี๋ยวครูจะแชร์หน้าจอเลย มาแล้ว วันนี้นะคะเรายังอยู่ในเรื่องเดิมเด็กๆ อาทิตย์ก่อนนู่นเราเรียนในเรื่องของการวาดภาพถ่ายทอดเรื่องราวนะคะ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเราไม่ได้เรียนด้วยกันเว้นไปหนึ่งอาทิตย์เนาะ
ครูขาภาพกระตุกค่ะ
มาหรือยังคะ
คุณครูขา
คนอื่นเห็นไหมเอ่ย
ค่ะ
เห็นไหมเอ่ยตอนนี้ เห็นรูปไหมคะ
ค่ะ
บางทีเด็กๆฟังครูนะครับ
แล้วค่ะไม่เห็นค่ะ
อ่ะเด็กๆฟังครูนะครับ ปิดไมค์ก่อนลูก ปิดไมค์ก่อน ปิดไมค์หรือยังครับ อ่ะ บางทีมันเป็นที่อินเทอร์เน็ตของหนูด้วยนะลูก ที่หนูเห็นภาพไม่ชัดนะคะ ทีนี้ใครที่เน็ตไม่ดีเด็กๆ เดี๋ยวครูจะมีวิดีโอย้อนหลังให้นะคะ โอเคไหมลูก เด็กๆลองดูไปเงียบๆก่อนนะ เพราะว่าครูจะอัดวิดีโอไว้ทุกครั้งนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิดีโอย้อนหลังอีกรอบก็ได้สำหรับคนที่บอกว่าเน็ตกระตุกนะ โอเค ทีนี้คุณครูขอทบทวนในเรื่องของอาทิตย์ก่อนที่เราเรียนด้วยกันก่อนนะคะ เราเรียนในเรื่องของการวาดภาพถ่ายทอดเรื่องราวนะ คุณครูบอกว่ามีอยู่ด้วยกันสองแบบ คือการถ่ายทอดเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงๆนะคะ เหตุการณ์จริง ประสบการณ์ที่เราพบเจอมาจริงๆนะคะ เป็นการถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิดของเราจากเหตุการณ์ที่เราพบเจอมาอย่างเช่น คนที่เราเคยเจอนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาปิดไมค์ด้วยลูก หรือว่าสถานที่ที่เราเคยไปนะคะ ภาพคนภาพสัตว์ ภาพสิ่งของที่เราเคยพบเห็นนะคะ อันนี้คือการวาดภาพถ่ายทอดเหตุการณ์ในชีวิตจริงนะ ต่อไป การวาดภาพถ่ายทอดเรื่องราวตามจินตนาการนะคะ ก็คือการที่เราถ่ายทอดความคิดสร้างสรรค์ของตัวเราเองนะคะ ไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นจริงๆก็ได้ อย่างเช่นครูยกตัวอย่างหัวข้อ ภาพวาดสัตว์ประหลาดในจินตนาการนะคะ สัตว์ประหลาดจริงๆมีอยู่จริงไหม มันไม่มีอยู่จริงแต่แล้วว่าเราจินตนาการขึ้นมาใช่ไหมอ่ะ อันนี้คือเรียกว่าเป็นการวาดภาพถ่ายทอดเรื่องราวตามจินตนาการนะคะ
ได้ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องมีอยู่จริงๆ เป็นความคิดสร้างสรรค์ของผู้วาดเองนะคะ ทีนี้ในวันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องอะไรเอ่ย คุณครูจะมาสอนในเรื่องของการวาดใบหน้าในลักษณะต่างๆค่ะ เดี๋ยวให้ดูรูปภาพตัวอย่างก่อน สักครู่นะ รอรูปก่อนนะ อ่ะ เด็กๆเห็นรูปตัวอย่างครูไหมคะ ตอนนี้มีผู้หญิง คนเดียวกัน แต่ว่ามีลักษณะสีหน้าอารมณ์บนใบหน้าที่แตกต่างกัน นะคะ เด็กๆเห็นไหมเอ่ย เห็นรูปไหมคะเด็กๆ
เห็นค่ะ
อ่ะโอเค
เห็นค่ะครับ
ทีนี้เด็กๆปิดไมค์เลยนะลูก
เห็นครับเห็นครับ
ตอบเสร็จแล้วปิดไมค์เลย น่ารักมาก
เห็นครับเห็นครับ
ปิดไมค์เลยครับ โอเค น่ารักมากๆเลยนะคะ ทีนี้มาดูรูปกันนะ คุณครูจะบอกว่าการวาดภาพแสดงสีหน้าอารมณ์บนใบหน้าเนี่ย มีความสำคัญในการวาดภาพถ่ายทอดเรื่องราวมากเลยนะเด็กๆ ถ้าเกิดว่าอารมณ์บนใบหน้าสีหน้าบนใบหน้าเราเนี่ยมีความชัดเจนตรงกับหัวข้อเรื่องที่เราจะวาดนะคะ เราจะสามารถวาดภาพถ่ายทอดเรื่องราวออกมาได้ดียิ่งขึ้นนะ เดี๋ยวให้ดูรูปภาพตัวอย่างอีก ไอ้รูปนี้ ปิดไมค์ด้วยลูก ใครเอ่ยไม่ทำตามกฎของเราปิดไมค์เลย ถ้าผู้ปกครองอยู่ใกล้ๆปิดไมค์ให้ด้วยนะคะ ปิดไมค์หรือยังเอ่ย ลายชื่อขวัญ ลายชื่อขวัญปิดไมค์เลย น้องอะไรครับ ปิดไมค์เลย ปิดไมค์หรือยังครับ อ่ะ ลายที่ชื่อขวัญปิดไมค์ด้วยลูก ปิดไมค์ด้วยนะ
ปิดไมค์เหรอ
ปิดไมค์หรือยัง โอเค น่ารักมากนะคะ กลับมาดูอีกรอบนึง เด็กๆมาดูรูปภาพตัวอย่างของครูนะคะ มาดูสีหน้าของตัวการ์ตูนที่ครูให้ดูกันดีกว่า เมื่อกี้ครูบอกว่าถ้าเกิดว่าเราวาดภาพแสดงอารมณ์บนใบหน้าของตัวการ์ตูนที่เราต้องการจะวาดได้นะคะ จะสามารถถ่ายทอดเรื่องราวที่เราต้องการจะวาดได้ดียิ่งขึ้นนะ ตอนนี้มีอารมณ์อะไรบ้างเนี่ย บนใบหน้านะคะ มีอะไรบ้างเนี่ย มีดีใจ มีเสียใจ มีอารมณ์บูดใช่ไหม นะคะ เดี๋ยวให้ดูรูปตัวอย่างอีก อ่าโอเคนะคะ ทีนี้เด็กๆสังเกตดูซิ คุณครูจะให้เด็กๆสังเกตดูซิว่า ถ้าเราอยากวาดรูปให้มีอารมณ์บนใบหน้าแตกต่างกันน่ะ อะไรที่แตกต่างกันบนใบหน้าคะ อวัยวะอะไรที่เราต้องวาดให้มันไม่เหมือนกันคะ ใครสังเกตเห็นได้บ้าง
รูปเขินค่ะ
ไม่ใช่ คุณครูถามว่าอวัยวะอะไรบนใบหน้าเราคะ ที่ทำให้สีหน้ามันออกมาแตกต่างกัน
ตา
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 ตาใช่แล้ว ถ้าเกิดว่าดีใจทำไมคะ ดีใจตาจะเป็นยังไงเอ่ย ยิ้มตาหยีเลยใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าโกรธเป็นไงคะ
ปิดไมค์นี่มันบอก
ตาจะดุคิ้วจะขมวดเลยใช่ไหม อ่ะคิ้วด้วยนะ แล้วก็ปากด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ตาอย่างเดียวนะเด็กๆ ลองสังเกตเห็นสิ ตา คิ้ว ปากนะคะ ที่จะทำให้สีหน้าของของตัวการ์ตูนของเด็กๆเนี่ยมีอารมณ์ที่แตกต่างกัน เห็นไหมเอ่ย ถ้าเกิดว่าอารมณ์บูดปากจะเป็นยังไงลูก
ธนาคารกู้นี่ก็คือแบบ
ปากคว่ำเลย ใช่ไหม ปากคว่ำเลย
อันนี้ของหนูอะแต่ว่าของหนูนี่มัน
อ่ะ ค่อยๆดูนะคะ
ของธนาคาร
เดี๋ยวครูให้ดูรูปตัวอย่าง ชลดาปิดไมค์
ว่า
ปิดไมค์เลย
โอ้ไม่มีหรอกเอออันนี้ห้ามเลยไม่มีหรอก
ลายชื่อเก๋ชลดาใช่ไหม
ธนาคารที่ ที่โอนคือแต่ว่าถ้า
ปิดไมค์ให้ครูลูกชื่ออะไรนะ
แล้วมันคือไม่อะไร ติดธนาคาร
ครูก็จำชื่อไม่ได้
ที่ข้อความมาบอก
ปิดไมค์เลยค่ะ ปิดไมค์หรือยังเอ่ยปสองพูดยากจังเลย
เออ ไม่ไว้ใจ
เหลืออยู่คนเดียว ปิดไมค์ให้ครูเลยลูก
ไม่ดา
ให้ทางนะคะ
ปิดไมค์ให้หน่อยครับ ลายที่ชื่อเก๋
ธนาคารไม่แท้
ผู้ปกครองอยู่ใกล้ๆไหมเอ่ย ปิดไมค์เลยค่ะ วันนี้เสียงดังมากเลย โอเค น่ารักมากๆ อ่ะมาดูตัวอย่างรูปภาพอีกนะคะ มาดูคุณครูบอกว่าอะไรนะ คิ้ว ตา และปากใช่ไหม ที่มีผลต่ออารมณ์บนใบหน้าของคนนะคะ เวลาเราจะวาดนะ ถ้าอยากวาดอารมณ์ดีใจ เราจะวาดคิ้วยังไง จะวาดตายังไง จะวาดปากยังไงนะคะ หน้าร้องไห้ เราจะวาดคิ้ว วาดตา วาดปากยังไงนะคะ เดี๋ยวให้ดูรูปตัวอย่าง แล้วครูจะมีวิดีโอการสอนวาดภาพคนในลักษณะหน้าตาต่างๆนะคะ เอารูปไหนดี อันนี้ นี่ให้ดู ถ้าสีหน้าตกใจจะเป็นยังไง ตาจะโตใช่ไหม ลองทำหน้าตกใจสิลูก ตาโตคิ้วจะยกขึ้นสูง โอ้ แล้วปากจะเป็นไงคะ ปากกว้างเลยใช่ไหม ไหนทำหน้าตกใจให้ครูดูหน่อย ไหนคุณครูไล่ดูแล้วทำหน้าตกใจให้ดูหน่อย หน้าตกใจทำหน้าไงคะ คิ้วจะยกสูงใช่ไหม ตาจะโตขึ้นมาเลยนะ แล้วทำหน้าร้องไห้ทำไงลูก ทำหน้าร้องไห้ทำไงคะ ตาจะเป็นไง ปากจะเป็นยังไง คิ้วจะเป็นยังไงคะ ลองสังเกตสิ อืม แต่ละคน หน้าร้องไห้เก่งมาก แล้วทำหน้าอะไรดี ทำหน้าดีใจ ไหนทำหน้าดีใจทำไง เวลาเราดีใจเราทำหน้าไงคะ เราจะยิ้มปากกว้างเลยใช่ไหม ยิ้มตาหยีเลยใช่ไหมคะ แล้วหน้าอะไรดีอะ หน้างอนอะ หน้างอน อารมณ์บูดหน้างอนทำหน้าไงคะ ไหนดูสิ โอ้ปากคว่ำเลยใช่ไหม ปากคว่ำเลยนะคะ ลองดูสิ แต่ละคนคุณครูกำลังสังเกตสีหน้าของแต่ละคนอยู่ว่าหนูทำหน้ายังไงหน้างอน แล้วทำหน้าเจ้าเล่ห์ล่ะ ได้ไหม ทำหน้าเจ้าเล่ห์ทำหน้าไงคะ
ไม่ได้
คุณครูไม่ทำไม่ได้เหรอ อ่าไม่เป็นไรนี่ไงนี่คุณครูชี้ให้ดูหน้าเนี้ย
จะโบราณได้
หน้าเจ้าเล่ห์นะคะ โอเคพร้อมดูวิดีโอของครูหรือยังลูก คุณครูมีวิดีโอสอนวาดรูปนะ
พร้อมแล้วค่ะ แล้วพร้อมแล้วค่ะ
อ่าโอเคตั้งใจดูตั้งใจดูนะคะปิดไมค์ให้พร้อม
พร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมต้องปิดไมค์เลย
พร้อม
พร้อมแล้วนะ ปิดไมค์เลยนะ เหลือใครบ้างยังไม่ปิดไมค์คุณครูเช็คก่อนคุณครูเช็คก่อน
ชั่วโมงศิลปะกับครูศรี
ต้นไตเติ้ล ต้นไตเติ้ลปิดไมค์เลยลูกผู้ปกครองอยู่ใกล้ๆโอเคน่ารักมากลูกพร้อมนะคะถ้ามันกระตุกลองดูไปก่อนนะเดี๋ยวคุณครูมีวิดีโอย้อนหลังนะคะเด็กๆไม่ต้องไปกดอะไรนะลูกนั่งดูเฉยๆนะไม่ต้องกดอะไรทั้งนั้นนะคะ ปิดไมค์เลยลูก
สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูพึ่งในชั่วโมงศิลปะอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ครูพึ่งก็จะมาสอนการวาดใบหน้าแสดงอารมณ์ต่างๆนะคะ
ไม่ได้ยิน
จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลย
ไม่ได้ยินเหรอ
เลยค่ะ
นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าลักษณะของคิ้วตาและปากมี
ไม่ได้ยินเหรอลูก
ไม่ได้ยินค่ะ
ผลต่อการแสดงอารมณ์บนใบหน้ามากๆเลยนะคะ
ไม่ได้
ลองดูไปก่อนนะลองดูไปก่อนนะ
ลักษณะของคิ้วตาและปากที่แตกต่างกัน จะทำให้สีหน้าของตัวละครมีอารมณ์ที่แตกต่างกันไปด้วยค่ะ
ไม่ ไม่ได้ยินครับ
สีหน้าของตัวละครที่แสดง
เสียงมันเบาเหรอลูกหรือยังไง
ไม่ได้
ไม่ได้ยินไม่เป็นไรครับลองดู
มันเบาครับ เสียงเบา
ลองดูไปก่อนก็ได้นะลูกนะ
ค่ะ
ลองดูไปก่อนนะลูกนะเดี๋ยวครูส่งวิดีโอย้อนหลังไปให้อีกรอบนึงได้ยินแน่นอนนะครับ
ค่ะ
อ่ะปิดไมค์ก่อนเลยปิดไมค์ก่อนเลย ปิดไมค์ก่อนเลย ในวิดีโอก็จะพูดเหมือนที่คุณครูพูดไปเมื่อสักครู่เลยนะคะคุณครูบอกว่าอะไรนะสีหน้าต่างกันก็จะทำให้อารมณ์ในภาพมันต่างกันไปด้วยนะคะตาคิ้วปากที่ต่างกันอารมณ์บนใบหน้าก็จะแตกต่างกันไปด้วยนะคะพูดเหมือนที่ครูพูดเมื่อสักครู่นี้เลยนะทีนี้เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆก่อนนะคะคุณครูจะวาดภาพให้ดูนะ โอเคนะเดี๋ยวจะวาดภาพให้ดูนะคะ
อารมณ์ได้ชัดเจนนะคะ
ดูไปก่อนนะ
จะทำให้ภาพของนักเรียนถ่ายทอดเรื่องราวได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ไปดูตัวอย่างกันเลย
มาแล้วมาแล้ว มาดูซิหน้าดีใจหน้าโกรธครูวาดยังไงนะคะ
ครูคะครูมิตา
ค่ะปิดไมค์ก่อนลูก ดูให้จบก่อนนะลูก เดี๋ยวค่อยคุยนะ ตั้งใจดูนะลูก ปิดไมค์แล้วตั้งใจดูนะลูก